ตั้งแต่ประกาศออกมาว่าโสดแล้วก็เนื้อหอมไม่เบาเพราะสาวโบว์เมลดามักมีข่าวแว่วมาเรื่อยๆว่ามีหนุ่มๆผลัดกันเข้ามาขายขนมจีบแบบไม่ขาดสายจนสำนักข่าวหลายๆสำนักถึงกับต้องต่อสายตรงไปถามเจ้าตัวว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตั้งแต่โสดมายังไม่มีใครเข้ามาคุยหรือมาขายขนมจีบเลยงานนี้สาวโบยิ่งโสดเหมือนจะยิ่งเนื้อหอมหลังมีนักร้องหนุ่มหล่อโลมอาสยามแต่งเพลงสารภาพความในใจโดยบอกว่าเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการแอบชอบพี่สาวคนหนึ่งเมื่อสองปีที่แล้วขอไม่เอ่ยชื่อแต่เห็นชื่อเพลงก็รู้เลยว่าใครเพราะเพลงนี้มีชื่อว่าเมลดา โลมอาสยามเผยอีกว่าพยายามทำเพลงนี้ให้จบภายในหนึ่งคืนทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่แต่งเพลงเล่นดนตรีร้องเพลงและ mix เสียงซึ่งเพลงที่ออกมาก็เป็นเพลงทำนองช้าๆฟังสบายทำเอาหลายคนรู้สึกเขินแทนสาวโบกันเลยทีเดียว ทั้งนี้โบว์เมลดามาคอมเมนต์ที่โพสต์ของหนุ่มโลมเป็นรูปอีโมจิหลากหลายความรู้สึกทั้งตกใจดีใจชื่นชมและเขินแถมยังไปเขียนขอบคุณลง ไอ จี Story ด้วยว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีคนหนึ่งมาแต่งเพลงให้งื้ออขอบคุณนะคะเข้าไปฟังกันเยอะๆนะเขินเลยฮ่าฮ่าพร้อมแท็กชื่ออินสตาแกรมของหนุ่มโลมเอาไว้ด้วยงานนี้จะพอมีลุ้นหรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อไป